คุณครับ พอดีผมทำกุญแจรถหายที่ไหนก็ไม่รู้ครับ กระเป๋าตังค์และโทรศัพท์ผมก็อยู่บนรถ ผมเลยอยากจะมาขอยืมเงินคุณเพื่อไปจ่ายค่าวินได้ไหมครับ ผมต้องรีบไปคุยงานที่บริษัทครับ ผมจำเป็นจริงๆครับ
แต่งตัวก็ดูดี แต่มาใช้มุกนี้เพื่อขอเงินคนอื่นเนี่ยนะ คนแบบนี้ต้องโตมาในสังคมแบบไหนกัน
คุณครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ นั่นครับรถผม คุณไปถ่ายทะเบียนรถไว้ก็ได้นะครับ
ฉันเจอคนแบบนี้มาเยอะ เชิญคุณไปหลอกคนอื่นเถอะ อ๋อ อันนี้แก้ว
อะไรเหรอครับ
ก็ถ้าคุณอยากได้เงินมาก ก็ไปนั่งขอทานเอาเองสิ
แม่คะ ตอนนี้หนูกำลังจะไปสมัครงานนะคะ แม่อวยพรให้หนูหน่อยสิ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ต่อไปเรื่องค่าเช่าบ้าน หนูจะเป็นคนหาเงินมาจ่ายเองค่ะ ค่ะแม่
น้องครับ พอดีพี่ทำกุญแจรถหาย กระเป๋าตังค์และโทรศัพท์ก็อยู่ในรถ พี่เลยอยากจะรบกวนน้อง ขอยืมเงินไปจ่ายค่าวิน เพื่อไปเข้าบริษัทก่อนได้ไหม พอดีพี่มีประชุมสำคัญจริงๆ แต่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ งั้นเอาเบอร์น้องมาก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ทำธุระเสร็จ เดี๋ยวพี่จะรีบโทรหาแล้วตามมาคืนนะ
ได้ค่ะ แต่ว่าหนูมีอยู่แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ
พี่ขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีบติดต่อกลับ เดี๋ยวเอาเงินมาคืนน้องให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะพี่ ขอให้พี่ไปประชุมทันแล้วกันนะคะ
ทำไมให้รอนานจังเลยเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะ ฉันไม่รอให้เสียเวลาหรอก นี่คุณ อีกนานไหมท่านประธานคุณจะมาถึง
ตอนนี้เราติดต่อท่านประธานไม่ได้เลยครับ แต่แปลกนะครับปกติท่านประธานก็มาตรงเวลาตลอด แต่รอบนี้ผมไม่รู้ว่าติดธุระอะไรสำคัญ รบกวนคุณรอสักครู่นะครับ
แย่มากเลยนะ เป็นถึงท่านประธาน แต่ต้องให้คนอื่นมานั่งรอเนี่ยนะ รู้ไหมว่าเวลาของฉันเป็นเงินเป็นทองขนาดไหน
รู้สิครับ เพราะเวลาของผมก็มีค่ามากเหมือนกัน ที่จริง ผมก็อยากมาให้ทันเวลานะครับ แต่เป็นเพราะอะไร คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะครับ
หรือว่า คนที่ขอยืมเงินค่าวินฉัน คือท่านประธาน ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ช่วยคุณ คือว่าฉัน เข้าใจผิดนิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่โกรธคุณหรอก แต่ผม ไม่สามารถร่วมงานกับคุณได้ ก็เท่านั้นเองครับ
ทำไมล่ะคะ
จะให้ผมอธิบายอะไรอีก ผมไปขอความช่วยเหลือจากคุณ ถ้าคุณไม่อยากช่วย ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่คุณกลับมาพูดจาแย่ๆใส่ผม และยังดูถูกผมอีก
แต่คุณคะ คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ โปรเจกต์นี้สำคัญและมีมูลค่าสำหรับฉันมากเลยนะคะ
แต่โปรเจกต์นี้ ผมเป็นคนลงทุนทั้งหมด ผมต้องจ่ายเงินไปเป็นล้าน ผมว่าการเลือกนิสัยใจคอของผู้ร่วมงาน มันสำคัญกว่าเงินที่ผมลงทุนไปด้วยซ้ำ
แต่มันคนละเรื่องกันนะคะ
ผมไม่ได้ต้องการเอาเงินซื้องานให้ออกมาดี แต่ผมต้องการสร้างงานกับคนที่เหมาะสม และจริงใจกับผมจริงๆขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณพลาดโปรเจกต์นี้เชิญครับ เดี๋ยวก่อน เอาของคุณกลับไปด้วย คุณบิวครับ ช่วยเตรียมเงินสดให้ผมหน่อยนะครับ100,000
ได้ครับ ว่าแต่ ทำไมคุณเฟิร์สถึงมาช้าจังนะครับ
เมื่อเช้าผมทำกุญแจหาย ก็เลยเข้ามาช้านิดหน่อย
อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมเงินให้คุณเฟิร์สก่อนนะครับ เรียบร้อยครับท่านประธาน เงินอยู่ในซองนี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้ามานะครับว่าจะไปทำธุระข้างนอกซะหน่อย
ว่าแต่ ท่านประธานจะออกไปนานไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีมีนักศึกษาจบใหม่มาขอสมัครงานด้วยนะครับ ท่านประธานจะให้น้องเขารอก่อนหรือว่าให้เข้ามาพบเลยครับ
เข้ามาพบเลยก็ได้ครับ
รับทราบครับ เชิญนั่งนี่ก่อนนะครับ
อ้าว คุณนี่เอง
นี่คุณคือประธานบริษัทของที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ ผมว่ากำลังจะติดต่อคุณเพื่อเอาเงินไปคืนคุณเลยนะ
โลกกลมจริงๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เจอกันอีก
ว่าแต่คุณมาสมัครตำแหน่งอะไรล่ะครับ
ฉันเห็นตำแหน่งบัญชีเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ ฉันจบสาขานี้มาพอดี แต่ว่าเพิ่งเรียนจบนะคะ หวังว่า คุณจะพิจารณานะคะ
ได้สิครับผมขอดูเรซูเม่คุณหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
คุณบิวครับ ช่วยเอาใบสมัครงาน มาให้น้องเขาก่อนหน่อยนะครับ แล้วก็พาน้องเขาไปที่ห้องทำงานได้เลยนะครับ
ได้ครับท่านประธาน
แปลว่า คุณรับฉันเข้าทำงานแล้วเหรอคะ
ใช่น่ะสิครับ ยินดีด้วยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานจะไม่ทดสอบงานน้องเขาก่อนเหรอครับ
ไม่จำเป็นหรอกครับ น้องเขาผ่านการทดสอบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสนักศึกษาจบใหม่อย่างฉัน ได้มีงานทำที่มั่นคง
ผมก็ยินดีเหมือนกันครับที่ได้คนดีๆแบบคุณมาทำงานบริษัทผม
คุณครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องทำงานนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับ เงินที่ผมยืมคุณเมื่อเช้า
ทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ล่ะคะ คุณยืมฉันแค่100 เดียวเองนะ
รับไว้เถอะนะครับ ถือซะว่า ผมให้คุณยืมไปจ่ายเป็นค่าเช่าบ้านช่วยแม่แล้วกันนะครับ แต่ ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปรู้เรื่องคุณนะครับ ผมแค่แอบไปได้ยินตอนคุณคุยโทรศัพท์นะครับ
ท่านประธานนี่ ทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังใจดีอีก อย่างกับพระเอกในละครคุณธรรมเลยนะครับ
คุณบิว
ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านประธาน
เรียกผมว่าเฟิร์สเฉยๆก็ได้ครับ
ค่ะ คุณเฟิร์ส
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เตรียมตัวไปทำงานได้แล้วนะครับ